เรื่องจริงผ่านจอ The Series เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุสลดกับหญิงสาววัย สิบห้า ปี ที่ถูกไฟช็อตจนเสียชีวิต ซึ่งขณะเกิดเหตุพบปลั๊กพ่วง ซึ่งมีลักษณะมีที่เสียบ ยู เอส บี เพื่อชาร์จโทรศัพท์มือถืออยู่ด้วย อุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นแทบจะทุกปีครับ เพราะการชาร์จโทรศัพท์มือถือที่ดูเหมือนจะเป็นกิจกรรมธรรมดาในชีวิตประจำวัน แต่ในความเป็นจริง มันอาจมีความเสี่ยงที่ไม่ควรมองข้าม ย้อนกลับไปชมเรื่องจริงเรื่องนี้กันอีกครั้ง เพื่อที่เราจะได้เพิ่มความระมัดระวังในการใช้ชีวิตประจำวัน และอาจช่วยป้องกันอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดได้ในอนาคตด้วยครับ เรื่องจริงที่คิดถึง ชาร์จดับชีวิต คือวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา คุณพิสิทธิ์ช่างเหล็ก ชาวจังหวัดระยอง ได้เข้านอนตามปกติ โดยไม่มีใครคาดคิดว่าคืนนั้นจะกลายเป็นคืนสุดท้ายในชีวิตของเขา
กลางคืนได้ยินเสียงละเมออยู่ คิดว่าละเมอแต่จริงๆแล้วเขาร้อง เพราะปกติกลางคืนเขาจะละเมอใช่แล้วเช้าก็มาดูปรากฏว่า มีมี ปรากฏว่าตัวแข็ง ก็เลยไปเขี่ยๆดูไม่มีการตอบโต้อะไร
กว่าญาติจะมาพบ เขาก็เหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณเสียแล้ว ไม่มีลางสังหรณ์หรือสัญญาณร้ายอะไร ที่จะเตือนล่วงหน้าให้ระมัดระวังภัยใกล้ตัวที่หลายคนมองข้าม
เดี๋ยวเดี๋ยวมา มาแค่
ไม่รู้มันอยู่บ้านมันนอนอยู่บ้านมันไม่ได้ไปไหน
ไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้เลยรู้แต่เขาอ่ะ
ในที่เกิดเหตุพบโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์ชาร์จแบตเตอรี่เสียบใช้งานอยู่ จึงสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของคุณพิสิทธิ์ได้
ตัวนี้ครับ
นี่หนังนิ้วติดมือไว้เนี่ยอย่างเงี้ย
ซื้อมาใช้เองมันไม่ได้มากับเครื่อง
สีขาวนี่คือของแท้ใช่ไหม
ครับสีขาวมากับเครื่องเลยครับ
อ๋อแต่
พลิกขึ้นมาโอ้โหมือเห็นมือเห็น คอเห็นนี่โอ้โหหมดเลยโดน ไปช็อตแน่ครับ
เขานอนปกติเขาจะปูพื้นพื้นพื้นปูนนะคะจะปูที่นอน แต่ว่าวันเมื่อคืนอ่ะเขาถอดเสื้อแล้วก็นอนราบกับปูน นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่นอนเล่นอยู่
ปกติแล้วก่อนนอนทุกๆคืน ผู้เสียชีวิตมักจะนำโทรศัพท์มาเล่น พร้อมกับเสียบสายชาร์จแบตไปด้วย และในคืนเกิดเหตุ อุปกรณ์ชาร์จเกิดการชำรุด บวกกับวันนั้นอากาศร้อน เขาจึงเข้านอนทั้งๆที่ไม่ได้ใส่เสื้อ ทำให้ร่างกายของเขาสัมผัสกับพื้นบ้านโดยตรง จนเป็นเหตุให้เกิดเหตุสลดเกิดขึ้น
ว่าที่เนี่ยอกเขาเนี่ยนะครับซึ่งไม่ได้ใส่เสื้ออยู่แล้วนะครับเป็นรอยไหม้ นะครับในมือข้างซ้ายก็ กำโทรศัพท์อยู่นะครับนะครับกำถือลักษณะอย่างเงี้ยนะครับกำทับไว้ที่หน้าอกผลการชันสูตรพลิกศพของหมอนะครับของแพทย์ก็ยืนยันว่าผู้ตายเนี่ยถูกไฟฟ้าช็อตนะครับเสียชีวิต
ตัวชาร์จนะครับก็คือว่าตัวตัวตัวหัวชาร์จเนี่ยคงจะมีปัญหานะครับทำให้ไฟในส่วนของไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเรานะครับกระแสสลับสองร้อยยี่สิบโวลต์เนี่ยทะลุมาถึงฝั่งของ ไฟฟ้ากระแสตรงโดยปกติแล้วที่ชาร์จเข้ามือถือเนี่ยฮะทะลุถึงกันทำให้ไฟบ้าน ไหลผ่านนะครับแล้วก็ไหลมาตามสายนะครับเข้าสู่โทรศัพท์แล้วก็โทรศัพท์นั้นเป็นโลหะเพราะนั้นเมื่อ เราจับที่โลหะไฟก็เลยไหลเข้าสู่ร่างกายเราได้แล้วก็ไหลลงสู่ กราวคือพื้นดินครบวงจรทำให้กระแสไหลผ่านตัวเรานะครับก็เกิดการอันตรายและเสียชีวิตได้นะครับจะดูได้จากตรงไหนว่ามันเริ่ม เข้าใจไหมฮะเริ่มมีปัญหาหรือเปล่าเริ่มต้นผมแนะนำว่าคงดูจาก physical ครับคงดูรอบๆดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างมีรอยเหมือนกับไหม้ไหมนะครับแล้วก็ร้อนเกินไปหรือเปล่า นะครับร้อนจนเกินไปหรือเปล่าเมื่อดึงออกมาจับดูนะครับแล้วก็ดูรอบๆว่ามีรอยช็อตรอยไหม้รอยเหลืองอะไรไหมประมาณนี้ครับถ้าเกิดอาการนั้นแล้วผมคิดว่าคงคงน่าจะเปลี่ยนอันใหม่จะดีกว่าแต่ก็ไม่ควรที่จะโทรแบบเป็นระยะยาวเสียบแล้วนอนโทรบนเตียงนานๆอะไรเงี้ยก็ไม่ควรอย่างยิ่งนะครับและผมแนะนำอีกอันนึงก็คือว่าน่าจะทุกวันนี้น่าจะไม่ราคาแพงจนเกินไปก็คือเขาเรียกอะไรล่ะ portable power charge นะฮะ ผมไม่รู้ภาษาตลาดเรียกอะไรนะฮะที่มัน แบตสำรองนะครับที่เป็น portable ก็คือสามารถไปไหนมาไหนได้ อย่างนี้ก็ทำให้เราไม่มีอันตรายเลยนะครับถ้าถ้าใช้ตัวนี้คือชาร์จตรงนั้นเสร็จเลยนะครับเต็มแล้วก็สอดตรงนั้นมาเสียบเข้ากับมือถือจะนอนโทรบนเตียงหรือที่ไหนก็ได้จะไม่เกิดอันตรายดีกว่าจะเสียบเข้ากับสองร้อยยี่สิบโวลต์โดยตรงนะครับ อันนั้นก็คงต้องเปลี่ยนพฤติกรรมผู้ใช้ใหม่นะครับว่ามาใช้ตัวนี้แทนดีกว่าถ้าเราไม่มั่นใจในอุปกรณ์
แน่นอนครับว่าไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้น และก็หวังว่านี่จะเป็นอุทาหรณ์สุดท้ายที่ต้องแลกด้วยชีวิตของผู้ที่ไม่รู้เท่าทันภัยร้ายใกล้ตัวนะครับ
พูดทุกครั้งนะครับว่าไฟฟ้าเนี่ยอยู่ตามบ้านมันเหมือนงูพิษ มันเป็นงูพิษอยู่ในบ้านเลยมันพร้อมที่จะฉกเราเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับเพราะนั้นอันตรายนะครับเพราะนั้นเราต้องระมัดระวังไม่ให้งูพิษมาฉกให้เราลูกหลานเด็กเล็กแดงต่างๆนะครับก็อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างไม่จำเป็นจะต้องมือถืออย่างเดียวนะครับไม่ควรที่จะนำมาใช้งานถ้าอยู่ในสภาวะที่ไม่ปกตินะครับก็อย่างที่บอกนะครับงูพิษมันมีพิษจริงๆนะครับแต่เราก็มีงูพิษอยู่ในบ้านทุกบ้านเลยนะครับก็ขอความร่วมมือให้ให้เป็นหูเป็นตาให้ตัวเองนะครับ
ถ้าทิ้งขยะนู่นนี่นั่นไม่เก็บนะโลกร้อน
ใครที่พลาดชมรายการสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่ช่องทางต่อไปนี้ครับส่วนคืนนี้หมดเวลาของรายการเรื่องจริงผ่านจอเดอะซีรีส์กลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีคืนนี้หลับฝันดีทุกท่านราตรีสวัสดิ์ครับ
ไม่ใช่ร้อนอย่างเดียวโลกรวนโลกเดือดแล้วตอนนี้เพราะเราทิ้งขยะกันเต็ม เพราะเราเป็นผู้ผลิตต้นตอที่เกิดขยะเคลียร์ให้ได้